สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ศาลไทยต้องเลิกรับรองการรัฐประหาร ท่านผู้ชมครับ ข้อความที่เกี่ยวกับคำตัดสินของศาลในคดีการเมือง ที่เมื่อใดได้ยินหรือได้อ่านจะรู้สึกชื่นใจทุกครั้ง คือส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัยส่วนตน ของผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเสียงข้างน้อย คือท่านกีรติกาญจนรินทร์ ในคดีซื้อที่ดินรัชดาหมายเลขดำที่อม 2/2552 คดีหมายเลขแดงที่อม 9/2552 ท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านกีรติกาญจนรินทร์นี้ ผมไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวหรอกครับ แต่ข้อความที่ผมขออนุญาตคัดลอกมากล่าวซ้ำ ในรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์นี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ถือเป็นการวินิจฉัยและตรรกะที่ยิ่งใหญ่ และน่ายกย่องจริงๆ ถึงแม้ผลการตัดสินเมื่อปี 2552 นั้น ท่านกีรติกาญจนรินทร์จะเป็นเสียงข้างน้อยก็ตาม แต่จากข้อความที่ท่านระบุไว้ในคำวินิจฉัยส่วนตนนั้น สะเทือนใจคนที่ได้ชื่อว่าเป็นศาลและผู้พิพากษาทุกคนในประเทศนี้ ที่ลึกๆแล้วอาจจะมีความละอายใจเสมือนหนึ่งถูกแทงใจดำก็ได้ เพียงแต่ต้องเก็บกดไว้เนื่องจากต้องสยบยอมให้กับวัฒนธรรมทางอำนาจในระบบอุปถัมภ์ที่มีมาช้านาน แต่เชื่อแน่ว่าในอนาคตอันมิช้ามินานต่อจากนี้ไป คำพูดอันยิ่งใหญ่และเป็นอมตะของท่านจะถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ และขับเคลื่อนกระบวนการประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านการรัฐประหาร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิเสธคำตัดสินของศาลที่ว่าการปฏิวัติรัฐประหารเป็นอำนาจรัฐาธิปัตย์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่มีที่ไหนในโลกเข้าประพฤติเช่นนั้นกันแล้ว แม้แต่ประเทศตุรกีซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการรัฐประหารยึดอำนาจโดยคณะทหารบ่อยครั้งที่สุด เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ศาลอาญาของประเทศตุรกีก็ได้ตัดสินจำคุกคณะทหารนายทหารระดับผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ร่วมกันก่อรัฐประหาร คนละ 16-20 ปี ซึ่งถือเป็นตัวอย่างของประเทศกำลังพัฒนาที่ศาลหรือฝ่ายตุลาการซึ่งเป็นเสาหลักและที่พึ่งสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรมและของประชาชน ได้ลุกขึ้นมาหยุดยั้งการรัฐประหารในประเทศของตนอย่างเด็ดขาด ซึ่งนับเป็นความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวของศาลยุติธรรมในประเทศนั้น เพราะเมื่อศาลตัดสินเช่นนั้น ต่อไปใครที่คิดจะใช้กำลังทหารเข้าปฏิวัติล้มล้างการปกครองประเทศและล้มล้างประชาธิปไตยก็คงจะต้องคิดหนัก เพราะเสี่ยงต่อการติดคุก ไม่เหมือนกับในประเทศไทยซึ่งใช้ชื่อว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แม้ในปัจจุบัน ก็ยังมีคนคิดและยั่วยุสนับสนุนให้มีการปฏิวัติอยู่แทบจะทุกวัน เหตุผลก็เพราะคนเหล่านั้นเชื่อว่า ถ้าปฏิวัติได้สำเร็จก็จะมีศาลสถิตยุติธรรมคอยประทับรับรองให้อยู่แล้ว ข้อความตอนหนึ่งในคำวินิจฉัยส่วนตนของท่านกีรติกาญจนรินทร์ผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในคดีซื้อที่ดินรัชดาเมื่อปี 2552 มีดังนี้ครับ ศาลควรมีบทบาทในการพิทักษ์ความชอบด้วยกฎหมาย รวมทั้ง พันธกรณีในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน จากการใช้อำนาจโดยมิชอบ และพันธกรณีในการปกปักรักษาประชาธิปไตย จากการได้อำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย หากศาลรับรองอำนาจของบุคคล หรือของคณะบุคคลที่ทำการปฏิวัติหรือรัฐประหารว่าเป็นรัฐาธิปัตย์แล้ว เท่ากับศาลไม่ได้รับใช้ประชาชน จากการใช้อำนาจโดยมิชอบ และเพิกเฉยต่อการปกปักรักษาประชาธิปไตย และเป็นการละเลยหลักยุติธรรมตามธรรมชาติที่ว่า บุคคลใดจะรับประโยชน์จากความฉ้อฉลหรือความผิดของตนเองหาได้ไม่ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกิดการปฏิวัติหรือรัฐประหารเป็นวงจรอุบาทอยู่ร่ำไป ยิ่งกว่านั้นยังเป็นช่องทางให้บุคคล หรือคณะบุคคลดังกล่าวที่ทำการปฏิวัติหรือรัฐประหารยืมมือกฎหมายเข้ามาจัดการสิ่งต่างๆ ฉะนั้นเมื่อกาลและเทศะในปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วจากอดีต ศาลจึงไม่อาจที่จะรับรองอำนาจของบุคคล หรือของคณะบุคคลที่ทำการปฏิวัติหรือรัฐประหารว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ คณะกรรมการตรวจสอบ เกิดจากการประกาศของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งเป็นคณะบุคคลที่ทำการปฏิวัติหรือรัฐประหารจึงเป็นการได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยย่อมไม่อาจถือได้ว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ แม้จะได้รับการนิรโทษกรรมภายหลัง ก็หาก่อให้เกิดอำนาจที่จะสั่งการ หรือกระทำการใดอย่างรัฐาธิปัตย์ คณะกรรมการตรวจสอบย่อมไม่มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2552 ท่านผู้ชมครับ อย่างที่เกริ่นกล่าวไว้แล้วข้างต้นว่า ข้อความในคำวินิจฉัยส่วนตนของผู้พิพากษาศาลฎีกา ท่านนี้นั้น ได้ยินหรือได้อ่านเมื่อไรก็รู้สึกชื่นใจทุกครั้ง เพราะเป็นคำพูดที่แทนใจผู้รักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรมทุกคน ที่สำคัญคือเป็นคำพูดที่สะท้อนให้เห็นว่าในอนาคต หากต้องการให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตยที่แท้จริง มีหลักประกันในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน และมีเสถียรภาพทางการเมืองอย่างแท้จริง อันจะนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองล้ำหน้าประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ได้ ก็ต่อเมื่อศาลไทยต้องเลิกรับรองการรัฐประหาร รับรองอำนาจรัฐาธิปัตย์ที่มาจากการรัฐประหารเท่านั้น ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาลไทยต้องเลิกรับรองการรัฐประหารก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ